เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่องเศรษฐีขี้เหนียว ในเมืองพาราณสี มีเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อ อิสรี มีทรัพย์สมบัติประมาณ 80 โกฏิ เศรษฐีอิสรีเป็นคนมีกรรม คือกระจอกง่อย ตาเหล่และตระหนี่มาก ไม่ทำบุญให้ทาน แม้แต่รับประทานเองก็อดๆอยากๆ แต่บรรพบุรุษของอิสรีได้ทำบุญให้ทานมาตลอด7ชั่วโคตร ครั้งถึงคราวที่อิสรีได้รับตำแหน่งเศรษฐี สืบต่อมาก็ทำลายวงศ์ตระกูลเสีย เผาโรงทานหมด เฆี่ยนตีขับไล่พวกยาจกที่มาของขอทาน ปิดประตูไม่ยอมให้สมณพราหมณ์เข้าไปบิณฑบาต บุตรภรรยาก็ปล่อยให้อดอยากตัวเองเก็บแต่ทรัพย์ วันหนึ่งอิสรีกลับจากการเฝ้าพระราชา ขณะเดินทางจะไปบ้านของตน ได้เห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ พร้อมกับมีกับแกล้มด้วย ให้นึกอยากดื่มสุราเป็นกำลัง แต่มาคิดว่าถ้าตนดื่มสุราก็สิ้นเปลือง และจะต้องมีใครๆมาขอดื่มด้วย อย่าดื่มดีกว่า อิสรีสู้ทนอยากเอา แต่ด้วยความอยากก็มากขึ้น ทนทนไปจนตัวผอมเหลือง มีเส้นเอ็นขึ้นสะพังไปทั่วร่างกาย วันหนึ่งเข้าห้องนอน ซุกตัวอยู่บนเตียง ภรรยาเห็นอาการของอิสรีไม่ค่อยจะดีขึ้น เข้าไปลูบหลังถามว่า คุณพี่ไม่สบายหรือคะ อิสรีตอบว่า เปล่า พี่ไม่ได้เป็นอะไร ภรรยาถามว่า คุณพี่ถูกพระราชาทรงกริ้วหรือคะ เปล่า พระราชาไม่ได้ทรงกริ้วพี่หรอก ถ้าเช่นนั้นใครทำให้พี่ไม่พอใจบ้าง ไม่มี คุณพี่อยากรับประทานอะไรหรือคะ พอภรรยาถามถึงตอนนี้ อิสรีนิ่งเงียบ ไม่ตอบเพราะกลัวจะเสียทรัพย์ ได้แต่กลืนน้ำตา กลืนน้ำลาย เมื่อภรรยาเข้าถามหนักเข้าก็บอกว่าพี่อยากดื่มสุรา ภรรยาโล่งอกบอกว่าดิฉันจะไปหาสุรามาให้ ภรรยาไปซื้อสุราขวดเล็กๆมาให้1ขวด อิสรีก็ถือขวดสุราเดินออกจากเมืองไป พี่จะไม่ดื่มสุราที่บ้าน เพราะเกรงว่าจะมีคนอื่นมาขอดื่ม เธอไปซื้อขวดเล็กๆมาเพียงขวดเดียว พี่จะไปแอบดื่มที่อื่น ภรรยาไปซื้อสุราขวดเล็กมาให้1ขวด อิสรีถือขวดสุราเดินออกจากเมืองไปถึงฝั่งแม่น้ำแล้ว ก็หลบเข้าไปที่พุ่มไม้ ใกล้ทางนั่ง แล้วก็รินสุราดื่มคนเดียว บิดาของเศรษฐีอิสรีซึ่งถึงแก่กรรมไปนานแล้ว เมื่อมีชีวิตได้ทำบุญให้ทานมาก จึงได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ในเทวโลก ขณะนั้นท้าวเธอได้พิจารณาดูว่า อิสรี ลูกชายซึ่งได้รับมรดกและได้ตำแหน่งเศรษฐีอยู่ในขณะนี้ ยังรักษาประเพณีการทำบุญให้ทานอยู่หรือเปล่า เมื่อเห็นว่าอิสรีลูกชายทำลายประเพณีนั้นหมด มิหนำซ้ำเผาโรงทาน ขับไล่คนยากจน และเวลานี้กำลังแอบไปซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ดื่มสุราคนเดียว เพราะกลัวคนอื่นจะขอกิน ท้าวเธอจึงดำริว่า เราควรจะไปทรมานเจ้าอิสรีให้เห็นบุญเห็นกรรมแล้วกลับใจให้ทานเสียที ท้าวเธอจึงลงจากเทวโลกมาเมืองมนุษย์ เนรมิตร่างเป็นคนกระจอกง่อยตาเหล่เหมือนเศรษฐีอิสรี แล้วเข้าไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาตรัสถามว่า มหาเศรษฐีมีธุระอะไร พระอินทร์แปงกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ามาเฝ้าในวันนี้ ก็ด้วยความประสงค์จะขอมอบทรัพย์ของข้าพเจ้าซึ่งมีอยู่ประมาณ 80 โกฏิถวายแด่พระองค์ ขอพระองค์ได้โปรดบอกกรมคลังขนทรัพย์เหล่านั้นมาเก็บไว้ในพระคลังหลวงเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่า อย่าเลยมหาเศรษฐี ทรัพย์ในคลังของเรามีมากกว่าทรัพย์ของท่าน พระอินทร์แปงกราบทูลว่า ขอเดชะ หากพระองค์ไม่มีพระประสงค์เช่นนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขอจ่ายทรัพย์ให้ท่านตามความพอใจของข้าพเจ้า พระราชาตรัสว่า ให้เถิดพระมหาเศรษฐี พระอินทร์แปงจึงถวายบังคมพระราชาไปยังเรือนของเศรษฐีอิสรี เมื่อเข้าไปถึงเรือนได้เรียกคนเข้าประตูมาสั่งว่า ถ้ามีใครรูปร่างคล้ายเรามาในเรือน พวกท่านจงขับไล่ไป ถ้าไม่ฟังก็ให้เฆี่ยนตีหลังเสีย เมื่อพระอินทร์แปงสั่งดังนั้นแล้วจึงเข้าไปนั่งในเรือน ให้เชิญภรรยาเศรษฐีอิสรีมาหา พระอินทร์แปงแสดงอาการเหมือนอย่างเศรษฐีอิสรีไม่มีผิดแล้วพูดว่า น้องจ๋าเรามาให้ทานกันเถิด เพราะทรัพย์สมบัติของเรามีมากมาย ภรรยา บุตรธิดา ตลอดจนทาสกรรมกร เมื่อได้ยินดังนั้น ก็ซุบซิบกันว่า ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยได้ยินเศรษฐีอิสรีพูดว่าจะให้ทานเลย วันนี้ดื่มสุราเข้าไปเกิดใจดีอยากให้ทาน ภรรยาอิสรีจึงพูดว่า คุณพี่จ๋าให้ตามพอใจเถิด พระอินแปงจึงให้คนตีกลองร้องประกาศทั่วพระนครว่า ผู้ใดต้องการเงินทองแก้วแหวนขอให้ไปที่เรือนเศรษฐีอิสรี ประชาชนเมื่อได้ยินประกาศดังนั้น ก็พากันประชุมที่ประตูเรือน พระอินแปงให้เปิดห้อง ซึ่งเต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองหลายห้องด้วยกัน แล้วกล่าวว่า พวกท่านจงพากันมาขนทรัพย์เหล่านี้ไปจนพอต้องการเถิด ประชาชนก็พากันเข้าไปขนทรัพย์เอาจนพอความต้องการ มีชาวบ้านคนหนึ่ง เอาที่มาขนทรัพย์จำนวนมาก บรรทุกแก้วแหวนเงินทอง เอาโคสองตัวของเศรษฐีอีกทั้งนั้นแหละ ออกจากพระนครไปตามทางหลวง ห่างจากพุ่มไม้ที่เศรษฐีอิสรีนั่งดื่มสุราอยู่ พลางก็กล่าวถึงคุณของเศรษฐีอิสรีว่า เจ้าพระคุณเอ๋ย ท่านเศรษฐีอิสรีท่านดีจริงๆ ขอให้ท่านมีชีวิตอยู่ถึง100 ปีเถิด ตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่ต้องไปทำงานจนตลอดชีวิต เพราะท่านเศรษฐี โคคู่นี้ก็ของท่าน ทรัพย์เหล่านี้ก็ของท่าน พ่อแม่ให้ไม่ถึงอย่างนี้ อิสรีเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็ตกใจ ลุกทะลึ่งขึ้นโผล่ออกจากพุ่มไม้ จำโคที่ได้วิ่งก็จับเอาสายสะพายโคดึงไว้พูดขึ้นว่า เฮ้ย ไอ้คนชั่ว นี่มันโคของเราเอาไปไหน ชาวบ้านนอกจากจะลงมาแล้วก็คว้าที่ต้นคอของอิสรีแล้วพูดว่า เฮ้ย ไอ้คนอัปลักษณ์ ท่านมหาเศรษฐีอิสรีให้ทานแก่ข้า ทั้งหมดนี้ท่านให้มา อวดดีอย่างไรถึงมาดึงสายตะพายโคของไว้ แล้วก็ผลักที่ต้นคอของเศรษฐีอิสรีจนกระเด็นไป ชาวบ้านนอกจากจะได้ของที่อิสรีมา เศรษฐีอิสรีก็ลุกขึ้นงกงกปัดฝุ่นแล้ววิ่งไปอยู่หยุดที่หน้าชาวบ้าน ชาวบ้านนอกจากจะลงรถปรี่เข้าไปจิกผมกดคอลง เอาศอกแล้วก็จับคอ พอโดนเข้าแบบนี้เศรษฐีอิสรีก็หายเมา รีบเดินไปที่เรือนของตน เที่ยวจับคนนู้นคนนี้ เที่ยวแย่งเอาทรัพย์ของตนคืน แต่ก็ถูกคนเหล่านั้นเตะทุบจนล้มลุกคลุกคลาน ครั้นจะเข้าไปในเรือนก็ถูกคนเฝ้าประตูผลักออกไป เมื่อหวนกลับมาอีกก็ถูกตี เมื่อไม่มีทางเข้าไปในเรือนได้ ก็ไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่า ขอเดชะใต้ฝ่าธุลีพระบาท พระองค์ตรัสให้คนไปปล้นเรือนของข้าพเจ้าหรือพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่า ดูก่อนเศรษฐี เราไม่ได้ให้คนไปปล้นท่านนั่นแหละ ท่านนั่นแหละมาหาเราบอกมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่เรา เราไม่รับไว้ แล้วท่านยังบอกว่าจะนำทรัพย์ทั้งหมดของท่านเป็นทาน แล้วท่านอีกนั่นแหละ ให้คนไปเที่ยวตีกลองประกาศร้องป่าวในพระนคร ประกาศให้คนมาเอาทรัพย์สมบัติของท่านไม่ใช่หรือ เศรษฐีอิสรีกล่าวทูลว่า ข้าแต่พระองค์ไม่จริงเลย ข้าพระองค์ไม่เคยกราบทูลดังนั้น และในวันนี้ก็มิได้มาเฝ้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบดีแล้วว่า ข้าพระองค์น่ะตระหนี่ แม้แต่น้ำปลาหยดหนึ่งก็ไม่ให้ใคร ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงโปรดเลือกคนที่ประกาศให้ทานนี้มาสอบสวนให้ข้อเท็จจริงเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสสั่งให้เรียกพระอินทร์แปงที่แสดงตนเหมือนเศรษฐีอิสรีนั้นมา เมื่อพระอินทร์แปงเข้ามาก็ปรากฏเฉพาะพระพักตร์ คนทั้งสองเหมือนกันทุกอย่าง พระราชาและหมู่อำมาตย์ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นเศรษฐีอิสรีตัวจริง สอบสวนก็ได้ความว่าเศรษฐีอิสรีจึงกราบทูลว่า ขอเดชะพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าไม่ได้หรือ ข้าพระองค์นี่แหละเป็นเศรษฐีคนนี้ มิใช่เศรษฐี พระราชาตรัสว่า เรายังตัดสินลงไปไม่ได้ว่าใครเป็นเศรษฐี เพราะเหมือนกันทุกอย่าง ท่านเห็นว่าใครที่พอจะจำท่านได้บ้าง เศรษฐีอิสรีกราบทูลว่า ขอเดชะ ภรรยาของข้าพเจ้าพุทธเจ้าค่ะ สามีของเธอคนไหน นางชี้ไปที่พระอินทร์แปงแล้วกราบทูลว่า คนนี้พระเจ้าค่ะ แม้บุตรธิดา ทาสกรรมกรที่ถูกเรียกมาถาม ทุกคนก็บอกตรงกัน ชี้ไปที่พระอินทร์แปงว่าเป็นเศรษฐีอิสรี เศรษฐีรู้สึกอึดอัดว่าทำไมจึงเป็นไปได้เพียงนี้ ก็ได้ความคิดขึ้นใหม่ว่า ที่ศีรษะของเรามีปุ่มอยู่ ผมปิดไว้มิดชิด มีแต่ช่างกัลบกคนเดียวเท่านั้นที่เห็นปุ่มบนศีรษะ ควรกราบทูลให้เรียกช่างกัลบกมาทันใดนั้นก็กราบทูลขึ้นว่า ขอเดชะ ผู้ที่จะจำข้าพระองค์ได้นั้นคือช่างกัลบก ขอให้ท่านโปรดเรียกเขามาเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อมีพระราชดำรัสเรียกช่างกัลบกมาตรัสถามว่า เจ้าจำเศรษฐีอิสรีได้ไหม ช่างกัลบกตอบว่า ข้าเดชะ ข้าพระองค์ต้องดูศีรษะจึงจะจำได้พระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่าเจ้าจงดูศีรษะของคนทั้งสองเถิด ทันใดนั้นพระอินทร์แปงก็บันดาลให้เกิดปุ่มขึ้นบนศีรษะ ช่างกัลบกตรวจดูก็เห็นปุ่มเหมือนกันทั้งสองคนก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชาทั้งสองคนมีปุ่มที่ศีรษะเหมือนกัน ข้าพุทธเจ้าไม่อาจชี้ว่าใครเป็นเศรษฐีอิสรีได้ เศรษฐีอิสรีหมดที่พึ่ง ด้วยความเสียใจตัวสั่นเป็นลม ล้มลงไปตรงหน้าพระพักตร์ ขณะนั้นพระองค์อินแปงกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่เศรษฐีอิสรีดอก ข้าเป็นพระอินทร์ พูดแล้วก็เหาะขึ้นไปอยู่บนอากาศ พวกอำมาตย์ได้พยานเศรษฐีอิสรีจนฟื้น พยาบาลเศรษฐีจนฟื้น ทันใดนั้น พระอินทร์แปงจึงมีดำรัสว่า อิสรีลูกรัก มีทรัพย์สมบัติเป็นของเราไม่ใช่ของเจ้า เราเป็นบิดาของเจ้า เจ้าเป็นบุตรของเรา เราได้ทำบุญไว้จึงได้เป็นพระอินทร์ เจ้าเป็นผู้ทำลายวงศ์ตระกูลของเรา ไม่ทำบุญให้ทาน มีแต่ความตระหนี่ เผาโรงทานเสียหมด ตัวเจ้าเหมือนราชรถหวงสระน้ำ เจ้าควรกลับใจสร้างบุญกุศล หากไม่ทำตามที่เราพูด เราจะทำลายทรัพย์ของเจ้าให้หมด แล้ว เศรษฐีอิสรีลุกขึ้นยืนไหว้พระอินทร์ ได้คำปฏิญาณตั้งแต่บัดนั้น ลูกจะทำบุญให้ทาน พระอินทร์รับปฏิญาณของเศรษฐีแล้วกลับไปเทวโลก ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีอิสรีก็ทำบุญให้ทาน ตามแบบที่บรรพบุรุษเคยทำมาทุกประการ ความตระหนี่จัดและความสุรุ่ยสุร่ายเกินเป็นความทุกข์ ความรู้จักประมาณเป็นความสุข